สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหลายเมนูกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาทำกับข้าวนะคะทุกคน เนื่องจากช่วงนี้ใกล้ถึงเทศกาลลอยกระทงแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกระทงเพื่อไปลอยกันในวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีนี่เลยค่ะ มีต้นกล้วยที่หั่นแว่นแล้วนะคะ ก็ซื้อสำเร็จมาค่ะ แล้วก็ดอกดาวเรืองนะคะ ห้าดอกสิบบาทค่ะทุกคน อะไรก็เป็นมีราคาหมดเนาะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ กระทงหนึ่งอันใช้หอมหัวใหญ่อยู่ประมาณลูกครึ่งนะคะ หัวครึ่ง เออ หัวครึ่งเนาะ ไม่ใช่ลูกเนาะ จ้ะ แล้วเราก็จะมาหั่นให้เป็นสามส่วน หนึ่งหัวแบ่งเป็นสามส่วนแบบนี้นะคะ แล้วก็แกะกลีบมันออก ค่อยๆแกะนะคะ เดี๋ยวมันจะแตกได้นะคะแกะเสร็จก็แช่น้ำเลยค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่แช่น้ำนะคะ ปรากฏว่าแสบตาค่ะ น้ำตาไหลกันเลยทีเดียวนะคะ เลยต้องเอามาแช่น้ำสักหน่อยค่ะ แล้วก็ใบข่านะคะ ใบข่า หรือใครจะใช้ใบอะไรก็ได้ แล้วแต่ที่บ้านมีนะคะ ที่บ้านเราก็จะมีแต่ใบข่า ก็เลยไปเก็บใบข่ามาประกอบกระทงของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆทำกระทงแบบไหนกันบ้างนะคะ อยากเห็นจังเลย แล้วเราก็จะมาหักไม้จิ้มฟันค่ะ หักแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะใช้กลัดใบข่าของเราค่ะ เราจะใช้ใบข่าทั้งหมดประมาณ เก้า ใบนะคะ แปดถึงเก้า ใบค่ะ แล้วแต่ขนาดของต้นกล้วยด้วยนะคะแล้วเราก็จะตัดส่วนหัวของมันออกนะคะ เพราะเนื่องจากส่วนนี้มันจะแข็งแต่สันมันจะแข็ง ไอ้ตรงแกนกลางๆมันจะแข็งเนาะ พับแล้วมันก็จะหักนะคะ แล้วเราก็จะมาทำกลวยแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้ไม้จิ้มฟันกลัดนะคะ เนื่องจากแม็กหมดค่ะ ทำแบบนี้ไปประมาณ เก้า อันนะคะ แล้วแต่ขนาดกระทงของแต่ละคนนะคะค่ะ แล้วก็มาประกอบกันเลยค่ะ ตะปูค่ะ เกะกะก็ตัดออกไปนะคะ นี่ค่ะ จะประกอบแบบนี้วนกันให้รอบ ให้รอบตัวของมันเลยนะคะ อ่า มันไม่พอดีก็ขยับมันสักเล็กน้อยค่ะ โอเค ในส่วนของสีเขียวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็มาต่อกันที่สีขาวค่ะ ชั้นสีขาวของเรานะคะ นี่ค่ะ เลือกกลีบใหญ่ๆหน่อยนะคะ ชั้นนอกค่ะ ก็ใช้ตะปูกลัดลงไปค่ะ หรือจะใช้เป็นไม้จิ้มฟันก็ได้ แต่ถ้าไม้จิ้มฟันต้อง อ่า ต้องเสียบแบบเฉียงๆนะคะ เพื่อที่จะให้ปลายอีกด้านหนึ่งมันกดไว้ เพราะไม้จิ้มฟันมันไม่มีหัวเนาะ นี่จ้า ทำวนไปเรื่อยๆค่ะ ชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองเสร็จแล้ว ตามมาด้วยชั้นที่สามค่ะ ก็จะมีเสียงมอเตอร์ไซค์รบกวนนิดหน่อยนะคะทุกคน ต้องขออภัยด้วย ตามมาด้วยชั้นที่สี่ค่ะ ชั้นในสุดมันก็จะทำยากนิดนึงค่ะ เพราะกลัวจะชั้นนอกล้มด้วยนะคะ ก็ต้องระวังมือเป็นพิเศษนิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาดอกไม้มาประดับเป็นเกสรมันหน่อยนะจ๊ะ นี่ค่ะ กระทงของเรานะคะ ใช้เวลาทำไม่นานค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายนะคะ แล้วก็สวยงามอีกด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาธูปเทียนมาปักก็พร้อมลอยได้เลยนะคะ หาคู่ลอยแป๊บ สวยงามค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ